เอาละครับก็กราบสวัสดีกับคุณผู้ดูน้องๆหนูๆพี่ๆนาๆทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผม Tackker นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว skin ใหม่ของ VALORANT กันนะครับผมซึ่งผมบอกได้เลยว่า ORA แน่นอนครับผมคือเป็น skin ที่ผมเรียกได้ว่ากิมมิคดีมากนะครับผมเป็นแบบคือมีทั้ง5เพลงเปลี่ยนได้5สี สีก็จะต่างกันแต่ละเพลงด้วยนะแล้วแบบครบเซตคือยังไงก็ต้องโดนนะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเซตที่2แหละที่ผมซื้อครบเซตเตรียมมาพร้อมแหละว่าต้องซื้อแต่เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันก่อนนะผมชอบจริงๆเนี่ยผมชอบมีดนะการควงมีดผมว่า ดีมากโอ้โห ดูน่าจะควงมันน่าดูดูดิแล้วเปลี่ยนได้แบบ5เพลง5สีแบบมันมือจัดอะก็ Vandal นะเท่าที่ผมเคยจับมานะของเพื่อน feel ดี ใช้ได้เลย ครับเดี๋ยววันนี้จะไปลองเล่นดูแต่อาจจะผมอาจจะอัพได้แค่มีดกับปืน1กระบอกนะเพราะว่าแต้ม R ผมไม่พอ ก็อย่ารีรอครับผม ซื้อ โอ้หมดโอ้ครบเซต <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มอัพจากมีดกันก่อนนะครับผมคิดว่าอัพมีดเนี่ยคือน่าจะสุดละใช้35แต้ม เยอะอยู่นะ เอาจริงอะโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะอัพเป็น Vandal ไปแล้วกันนะจริงๆผมอยากอัพ Sheriff เหมือนกันเพราะว่า Sheriff ผมไม่มี skin ใช้นะอันนี้น่าจะเป็น skin แรกเลยที่ใช้เดี๋ยวมาอัพปะปลายแล้วกันเอา Vandal ก่อนเพราะว่าได้ใช้ตลอดก็55เปลืองมาก55ยอมอะไป โอเคติดตั้งไป ครบ อย่างจับเอาเป็น Sheriff ไปด้วย Sheriff ผมได้แค่20ว่ะ20ได้แค่ขั้น2โอเคแต่ว่าอาจจะ ได้เพิ่มอีกเพราะว่าผมยังเก็บ Battle Pass ไม่ครบเดี๋ยวลองไปดูใน feel ด่าน deathmatch กันก่อน ครับว่า feel เล่นเป็นไงผมเลือกมาแล้วใช่ไหมโอเคก็
Match found.
จุกๆนะเล่นในคุ้มอันนี้ มา
Warm up.
ดูมีดว้าว อุ้ย ดีอะ feel ดีจัดเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เวอร์ เปลี่ยนสีไม่ได้ เปลี่ยนสีไม่ได้ deathmatch เปลี่ยนสีไม่ได้เหรออ๋อ
Rely on each other. They send us in groups
เดี๋ยวเรามาลอง
for a reason.
Fight.
อุ้ยเปลี่ยนได้นี่
As prepared as I'll ever be.
อุ้ย เวอร์อันนี้เดี๋ยวเราลอง feel สีฟ้าก่อนนะ เฮ้ยผมว่า feel ยิงดีนะ อุ้ยเสียงดีมาก มีหนึ่งตัวนะเนี่ย ยังไม่พอ ว้าว
Run cold.
เฮ้ย อุ้ยโอ้โหโดนหัวไม่ตาย <laughs> อ่ะ ของสีเขียว โอ้โหเรามีลูกเล่นอะไรที่เล่นเยอะอ่ะโอ้โหคลิกขวาสวยมาก my god ก็คือผมปรับเป็นภาษาไทยมันเขียนว่าคมจัดปะ จากที่เราโดนเรากด อุ้ยแต่เสียงแม่งดังจังวะ
Dominating.
แต่ชอบเสียงการยิงอ่ะจู้จู้ จู้จู้เงี้ย เออ <laughs> อู้ แล้ว Sheriff แบบดีมากอ่ะ Sheriff ดีมาก เฮ้ยแต่ Sheriff แทบดีว่ะชอบอ่ะ
Dead and done.
โอ้ shit Oh my god มา Sheriff ใช่ไหมฮะออกมาสิเอาอ่ะ แต่ Sheriff ผมจะเปลี่ยนสีไม่ได้เพราะว่ามันยังอัพไม่เต็ม
An afterthought.
เออทำไมยิงแล้วเปลี่ยนสีล่ะ <laughs> ทำไมมันไม่เป็นสีเดิมอ่ะ
Nuh-uh.
เอ้า อันนี้คือบั๊กหรืออะไรเนี่ย ในเกมมันไม่ใช่อย่างเงี้ย
Dominating.
Gotcha. One less.
เฮ้ยยิงดีเกิน
Three out.
แต่เสียงตอนยิงดังมากเลย ปรับได้ไหมครับพี่
Four out.
มีหลังด้วย
One goal.
เออ อุ้ยฟิวยิงดีเกิน
10 kills remaining.
อ้าวแล้วเสียงยิงของแต่ละปืนไม่เหมือนกันด้วยนะผมบอกเลยแต่ทำไมผมตอนยิงตายมันต้องเปลี่ยนสีด้วยวะ มาหนึ่งตัว
Watch it now.
5 kills remaining.
โอเคก็ตาม insert ที่ได้ดูนะครับ feel ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมจริงกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปลอง feel ใน rank ดูแล้วกันว่ามันดีไหม อันนี้น่าจะเปลี่ยนได้แล้วใช่ไหม
Jagged teeth of rock tower above you.
ต้องงี้ดิวะ
A secret was.
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเป็นสี อันนี้กัน จริงๆอ่ะผมไป test Sheriff มา
Reloading.
สีม่วง feel ดีมาก
Opponent killed. Reloading.
One enemy remaining.
Nat 20. Was that important?
เฮ้ย เอาเรื่องน่ะ Sheriff
The winds shift in our favor.
เวอร์ feel ดี ลองเป็นสีบ้าง เฮ้ยแต่ผมว่าเพลงอินเดียโคตรดีเลยอะ <laughs> เพลงอินเดียดีจัด
Not ready. One enemy remaining. Spike down A.
ทำนี่
Sova, be and find them for me.
วัก วัก อู้อ่ะอืออือ อือไอ้นันราชา
Here.
One enemy remaining.
โอ
Spike down B.
้
Team A.
Amazing.
ยิงโอเม ไม่ตายเฉย
I am honored.
เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนมีดเนี่ยเปลี่ยนสีมีดสีปืนเราก็จะเปลี่ยนด้วยเห็นไหม อุ้ยเนี่ยโอ้โหท่าแบบโอ้โห ดี ดีกว่ามีดแชมเปี้ยนปี 2025 อีก
My up, no charge. Refreshing. Ugh. Drop in a smoke. Here, cat.
Spike planted.
Enemy spotted B.
Back like I never left.
Last player
On mid, on mid.
โอ้โห
standing.
No, no. No peeking.
One enemy remaining.
That's three.
โอ้โห ออฟ
Had your wished, my ult is ready.
Last player standing.
No peeking.
What?
I'm just trying to do my job here.
Very very good.
Last round before the switch.
อุ้ยเต้นได้ด้วยเป็นก็ล่ะออกแล้วมันสวยนะ
Back like I never left.
โอ้โหอาบังบังสันลูดูตานี้ผมจะพา <laughs> ทีมไปสู่ชัยชนะได้ไหมแต่แบบมันยากอ่ะคือดู duelist มันก็ไม่ได้โดดเด่นทั้งคู่นะ
I shot here.
โอ้โหหลังเข้า
You disappoint me. Spike planted.
One enemy.
Out of my way. Everyone is off days, eh?
Last player stand.
No bother. Hi. Bye.
One enemy remaining.
ไปเป็น
Here. Thank you. Woo! No, my rules.
Last player standing.
โอ้
Bye.
Refreshing.
One enemy remaining.
Have a kit. My ult is ready. Your duty is not over.
ยืนยันคำ เดิม ครับสกิน
Find the weakest link.
ใหม่
Kick 'em in the shin.
ยิงดีจริงอ๋อสีเขียวอ๋อสีเขียวที่เป็นภาษาไทยเหรอ อ๋อมันจะสลับภาษาไปเรื่อยๆ
I have them now.
โอ้ยชูบดี
No refreshing.
Last player standing. One enemy remaining.
All right.
โอ้
Back like I never left.
หืม เวลา นิดเดียว
Spike down, attacker spawn.
ก็สำหรับสกินใหม่ก็ดีผมว่า feel ดีนะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็จัดกันได้นะครับผมจะเต็มจะแบบแยกปืนผมว่าได้หมดแต่ feel ผมว่าเซตนี้ถ้าซื้อครบเซตผมก็ว่าคุ้มนะ เล่นดีอยู่อะเล่นดีเลยอะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ